สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม เอ่อช่องแบมบูนะฮะ วันนี้จะอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's Plus กันอีกเช่นเคยสำหรับพวกมึงหรือเป็นใครที่ยังไม่ติดตามอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับคืนที่สาม ถึงคืนที่สี่แล้วก็จะเยี่ยวเหนียวติดพื้นขนาดไหน จะกล้าเล่นหรือเปล่า จะกล้ากดหรือเปล่า จะตายไปกี่รอบ ไปดูกัน ใช่ครับ วันนี้คุยกับเพื่อนผมอยู่ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเพราะว่า เอ่อตัวโปรแกรมอัดผมมันกระจอกนะครับ ไปกันเลย อืม ผมว่าผมคงต้องเอาโปรแกรมอัดใหม่ มาครับ หาวิญญาณเหมือนเดิมนะ วิญญาณพวกตุ๊ดเนี่ย คืนสามไม่ต้องหาอีกเหรอ เฮ้ย คืนสาม นี่ห้าคืนนะทุกคน อย่าไปกลัวโห พวกนี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก อย่าไปกลัวครับ ไป ไปครับ เฮ้ย นี่ไง โห วิญญาณน่ากลัวมากครับ โห น่ากลัวมากเลย ใช่ครับ เพลงเปิดดีๆต้องเสือกพังเพราะวิญญาณ ใน Five Nights at Freddy's เนี่ย โอ้ นะครับ ขาดตัวเดียวครับ นี่ไง มาครับ ไปกันต่อ ฟังเสียงเดือสุดเฟี้ยวกัน คืนที่สามนี่โหน่ากลัวแน่เลยวะผมอาจจะไม่ไหวนะ อาจจะต้องตายนะครับผมอาจจะต้องสะดุ้ง จนเยี่ยวเหนียว เยี่ยวเล็ดแน่นอน ใช่ครับ อาจจะสะดุ้งโหยง มา ตั้งใจร่มๆ ปัจจัยร่มๆ
Hello? Listen, I have games.
มีคอได้ครับ มีคอได้ โอเค เรามีคอได้ ต้องคอยดูฟ็อกซี่ด้วยนะรอบนี้เพราะว่า มาเดินกันละ พาร้อง ต้องคอยดูฟ็อกซี่ด้วยเพราะฟ็อกซี่เดินเร็วมากวันนี้ บอกเลย ชิก้าหาย ชิก้าไปไหน เชี่ยชิก้าหาย แต่ไม่ได้หายไกล เชี่ยบอนนี่หาย บอนนี่หายไปไหน เดี๋ยวบอนนี่หายไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวบอนบอนนี่หาย
กลับมาแล้ว
บอนนี่หายไปไหนวะ เชี่ยวันวันนี้อยู่ cam หนึ่งชิก้าหาย วันนี้อยู่ cam หนึ่ง ชิก้าเอ้ยหนึ่งบีชิก้าอยู่ห้า วันนี้หนึ่ง เชี่ยวันนี้หาย หายหายอีกแล้ว วันนี้หายอีกแล้ว อ๋อวันนี้อยู่หนึ่งเอ ชิก้าห้าเอหาย เสียงคุยอาหาร เสียงคุยอาหารครับ โอเคเสียงคุยอาหาร ชิก้าอยู่เก้าเออยู่ข้างห้อง โอเค วันวันนี้วันนี้อยู่สี่เชี่ยวันนี้หาย ปิดก่อน มองชิก้าก่อนครับมองชิก้าก่อน ดูเก้าบีครับดูเก้าบีไว้ อุ้ยฟ็อกซี่แก้วออกมาละ ดูเก้าบีไว้ครับ เก้าบีหายมา มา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  ไอ้บอนนี่ไม่มาเปิดไปเปิดไฟ เชี่ยบอนบอนนี่หาย วันวันวันนี้อยู่แคมป์เก้า ชิก้าอยู่แคมป์เออชิก้าอยู่แคมป์เก้าเปิดก่อน เก้ากับเก้าฟ็อกซี่ใกล้ออกฟ็อกซี่ใกล้ออก เชี่ยชิก้าหาย ปิดก่อน มาไหม เอ๊ะมา อยู่แคมป์แปดครับ ชิก้าอยู่แคมป์สิบ เปิดก่อน เปลืองไฟ เชี่ยหายปิด มา โอเค โอเคมีล้อมือ เชฟเฟรดดี้มาว่ะ ต้องปิดไปแล้วอ่ะ พวกเฟรดดี้มาแล้วไม่ได้เฟรดดี้มาแล้วไม่ได้ อืม เฮ้ย ฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่วิ่ง รอเขาประตูรอเขาประตู โอเค ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่กลับยัง ฟ็อกซี่กลับแล้ว เปิดเปิด โอเค โอเคมือเป็นตะคริวแบบไม่ออก อยู่แคมป์สี่ครับโอเค ชิก้าขโมยขยะหาเศษอาหารกินลูกบอลมาทางชีวาครับ เฮ้ย เฟรดดี้เปิดเพลงอยู่ห้องวิดีโอเหรอ เฟร เฟรดดี้เดินมาก้าวหนึ่ง เฟรดดี้มาเข้ามาได้ทุกเมื่อนะต้องระวัง แคมป์หกโอเค ว่างรอ รอก่อน อุ๊ย ไม่มา ไม่มาครับทุกคนไม่มา อยู่ เก้า เอ เก้า เอ เช็ค เก้า เอ ไว้ เก้า เอ ดูฟ็อกซี่หนึ่งครั้งออก อุ๊ยเชี่ยมา ยังไม่มาไม่มา หุ้ยชิบหาย ไอ้เหี้ย เอ้าของปลอมเหรอ กูตายเรียบร้อย เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย มันโผล่มันมันมันมาได้ไงวะเมื่อกี้ ไม่ช็อตเหรอเดี๋ยวมา หายยัง เดี๋ยวแก้มาช็อตหายยัง ไปอีกรอบนึงไอ้เหี้ยเฟรดดี้แม่งไม่กลับเลยอ่ะ <coughs> ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ทันดูเฟรดดี้เดี๋ยว